นี่เป็นการถ่ายทำ ผลิตภัณฑ์โอท็อปจักสานจากไม้ไผ่ ของชาวบ้านภูมิปัญญาไทย เขตตำบลบางครกหมู่สี่อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี การทำงานช่างของเราที่นี่ จะผลิตวัสดุหลายๆชนิด เป็นต้นว่า เก้าอี้ไม้ไผ่ โต๊ะไม้ไผ่ บุ้งกีสำหรับโกยเกลือหรือใส่ ทรายปูน วัสดุของเราก็ได้มาจากไม้ไผ่ของพื้นบ้าน เส้นทางการเดินทาง ประมาณ สิบห้า กิโลจากตัวจังหวัดเพชรบุรี ด้านขวามือหมู่สี่ข้ามสะพานวัดวัดปากคลอง หมู่สี่ตำบลบางครก ท่านสามารถจะได้เจอกับศูนย์ผลิตภัณฑ์อาชีพพื้นบ้านโอท็อปจักสานไม้ไผ่ โดยคุณสมัย เป็น ประธานกลุ่ม